ผมจะได้พึ่งเขาได้
อ๋อตกลงส่งเก้าอี้นะ
ผมวางแผนขอให้แบบมือดีๆไว้ข้างหลัง ส่วนเรามาก่อนดีกว่า
ยังไงก็เก็บ3ให้ได้
ครับผม
เกิดเราไม่ได้คนอื่นยังได้อยู่
ครับผม
อ้าวเขาเสนอตัวขึ้นมาเองแล้ว3ท่านเอาขึ้นมา3คนเลยไหม
สอนสามไม่ใช่หมวกกันน็อกหลับไปแดงเลย
คือหนูรวมกัน3คนโง่เขาอยู่
นี่ไงโอ้คิดอย่างนั้นเลยเราต้องมั่นใจใช่ไหมเราแพ้แต่แล้วเราก็เสมอนี่เสมออีกแล้วแต่ว่ามันอั้นเราเพื่อจะชนะแล้ว
โอ้ ลองดูกัน
ว่าไป
มา
เอามาซาเน่ ทำไมกองเชียร์ก็ต้องการคู่นี้ ตอนนี้เพราะอะไรอ่ะ
เป็นโค้ชทั้งคู่ครับ The Voice ผู้ใหญ่ The Voice เด็ก
โค้ชจัดการโค้ชเองเลย
ให้ไปก่อนนะ
แล้วเรามาเก็บได้ค่ะสุดท้ายเราเก็บให้เขาไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีความมั่นใจเลย
ไปคนนั้นที่เก็บตัวเลยขึ้นไปเก้าอี้เรามา
ครับผม
ดูว่าการขึ้นในครั้งนี้จะได้เก้าอี้
ก็จะพยายามครับผม
พยายามทำอะไรชนะหรือแพ้หรือว่าดึง
ก็ถ้าชนะได้ก็ดีครับถ้าไม่ได้ก็ยังมีอีกมือครับผม
มาเลยแล้วว่าจะชนะหรือไม่เราจะชนะตรงนี้มัน 3-0 เลยนะพร้อมเลยเอามาพิจารณามาแล้ว
ครับผม
จับเวลาถ้านิ้วล็อกต้องใช้อะไรไข
ไม่ใช่อะไรไข่ครับ
ไปไหนอ่ะ
หาหมอครับ
ถูกต้องครับคุณนะครับ ไปต่อไปต่อผัดขี้เมาต้องใส่เหล้าไหม
ไม่ใส่ครับ
ถูกต้องครับขึ้นไป มันเป็นความหมายมันเป็นแค่ชื่อนะฮะยางพารากับยาพาราอะไรมีเมล็ด
ไม่มีทั้งคู่ครับ
เอายางพาราไง
มีครับ
มีสิครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปศึกษาเอามันเห็นไม่เห็นนะก็เดี๋ยวไปว่ากันทีหลังนะ
โอ้โหเพิ่งจะตอบถูกติดกันไปได้ไม่กี่ข้อก็ผิดซะแล้วนะครับแล้วแบบนี้คุณโจอี้บอยจะทำไปได้เท่าไหร่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ยางพารากับยาพาราอะไรมีเมล็ด
ไม่มีทั้งคู่ครับ
เอา ยางพาราไง
มีครับ
มีสิครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปศึกษาเอามันเห็นไม่เห็นนะก็เดี๋ยวไปว่ากันทีหลังนะเอาไปต่อยังสะสมอยู่แค่2นะนับใหม่กันเลยนะยางพารากับยาพาราอะไรมีแบบเม็ด
ยาพารา
ถูกต้องขึ้นไป เอ๊ะพอพารามาทีมนี้นี่ชอบเลยไปต่อนะครับยางพารากับยาพาราอะไรไม่มีแบบน้ำ
ยาพาราครับ
มีทั้งคู่ไง ยางพารามีไหมน้ำอ่ะ
ขอสักขวดตอนนี้ได้ไหม ผมมี
ยางก็มีน้ำไอ้นี่ก็มีน้ำมีทั้งคู่เลยโอ้ไปต่อนะครับสำนวนหวานเป็นลมขมเป็นไร
ยา
ถูกต้องขึ้นไป อ้าวยังเก็บได้แค่2เองนะหายใจดีๆหายใจดีๆแล้วถ้าหวานเป็นลมต้องทำยังไง
ก็เอายาดมให้หวานดม
ถูกต้องขึ้นไป ถูกต้องเพราะไม่ได้พูดว่าสำนวน
น้องหวานเป็นลม
น้องหวานก็เป็นลมถูกต้องเลยนะไปต่อนะครับ
ครับผม
จังหวัดที่77ของไทยคือจังหวัดอะไร
จังหวัดที่77
โอ้ยความรู้เลย
บึงกาฬ
เดาใช่ไหม
ครับผม
ถูกต้องเลย เฮ้ยทำไมเดาได้ถูกต้องเลยนะฮะและบึงกาฬนะครับแยกมาจากจังหวัดอะไร
มุกดาหาร
โอ้ย อะไรรู้เหรออะไร น้องคายโอ้ยทำไมคนเชียร์รู้อ่ะโอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ไม่บอกอ่ะ
บอกก็ไม่ได้ไงเอาได้3ติดไปต่อนะครับถ้าเราเดินทอดน่องแสดงว่าเรากำลังทอดน่องอะไร
ไม่ได้ทอดอะไรเลยครับ
ถูกต้องขึ้นไป มันเป็นการเดินปล่อยน่องไม่มีการทอดไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและถ้าเรานั่งทอดน่องแสดงว่ากำลังทอดน่องอะไร
ครับผม น่องอะไรก็ได้ครับมีเป็ดมีไก่
ถูกต้องขึ้นไปเลย สติดีมากเก่งมากเลยถูกต้องเลยนะน้าเน็กรู้จักไหมครับน้าเน็กเป็นอะไรกับแม่น้าเน็ก
ครับผม เป็นลูกครับ
ถูกต้องขึ้นไป แม่น้าเน็กเป็นอะไรกับน้าเน็ก
เป็นพี่น้องครับ
ถูกต้องขึ้นไป จิงโจ้น้ำอยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำ
ลำไพลิลำไพลิลำไพลิอยู่ผิวน้ำครับ จิงโจ้น้ำมันอยู่ตรงผิวน้ำ
ถูกต้องขึ้นไป จิงโจ้น้ำ มีกี่ขา
น่าจะ6ครับ
เดาเปล่า
เดาครับ
ถูกต้องขึ้นไป ไปกันใหญ่แล้วแล้วขึ้นไปตำแหน่งที่6ด้วยเลยนะครับแล้วในเพลงแมลงทาทาร้องว่าจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือ
สักดี อะไรวะ ที่ต้นอะไรวะ สักดี
จริต ลงมา
อะไรอะไรนะครับพี่
จริต ตะกี้มันร้องอันแรกก็ไม่รู้ร้องอะไรด้วยไม่ใช่เลยหมดแล้ว แต่หลายข้อหลายคำแกตอบด้วยการสะดุ้งสะดุ้งผุดสะดุ้งผุดก็ถูกตั้งนั้นเลยแล้วก็ถูกแล้วก็ถูก
โอ้จำได้แต่ลำไพลิลำไพลิ
โอ้ได้6 ข้อเต็มเลย โอ้ ยยังไงเนี่ย
โอ้โห
สะดุ้งอะไรแล้วสะดุ้งถูกสะดุ้งถูกหมดเลย
โอ้โหครับผม
6 ข้อสูงมากอ่ะ
โอ้
งานนี่กลุ่ม7กลุ่ม6อะไรกันเนี่ยนะไล่ดูนิ้วล็อกก็ได้ผัดขี้เมายาพารายังมางงไปนิดหน่อย
ครับผม
เรื่องเมล็ดแล้วสุดท้ายก็บอกเอ๊ะตกลงอย่างน้ำมีไม่มีเขาจะโดนไหมตอนนี้หรือก็ต้องการพาราตอนนี้ไหม
เมล็ด ก็น่าจะได้อยู่ถ้าเขาไม่แบบว่าคิดนานๆแล้วก็เวลาหมดอะไรอย่างนี้ด้วย
เหมือนใครอ่ะ
เหมือนเขาเมื่อกี้
ก็เหมือนเราได้ลุ้นได้เสียแต่ว่า6 ข้อสูงมาก โอกาสถือว่ายาก
เขาเตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วเรียบร้อย
โอ้โห เอ้าส่งตัวเข้ามาตอนนี้มา โอ้โห รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมาย
จริงเหรอคะ
ไม่มีอะไรเป็นของไม่จริงในที่นี้
แต่พี่โจ้เก่งอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องเลย
ขึ้นไปถึง9เลยเหรอคะ
ชนะได้ก็ต้องมี 7-8 ขึ้นไปอ่ะ
<laughs> เหมือนพูดเล่นเนาะ
พี่พูดจริง
จริงสิ ดูเลยยืนเนี่ยดูมองอีกด้วยโอ้
เจ้าเตือนไว้เลยว่า
โอ้ย
ไม่ถึง7อย่าอยู่
โอ้
ให้จั่วตามไปอีก ไม่ใช่แล้วพี่ เล่นแล้วครับ
ใช่แล้ว
โอ้ได้หกอะ
ฮะ
หกข้อติดไม่ต้องหาอยู่ที่นี่แล้ว
เธอทำได้ไม่ยากหรอก
เธอทำได้ก็ให้กำลังใจโอ้ไม่ได้ก็แพ้ว่าเสียแชมป์เลยเอ้าไปเก้าอี้เราไป
เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูขอไม่ปากดีแล้วละกันค่ะเอาเลย
โอ้ แต่ถ้าไม่ใช่ที่โดนแล้วเสียแชมป์เลยอ้าวพร้อมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หายใจไหม อ้าวมาปริศนาฟ้าแลบ คำถามชุดนี้จะยุติลงหรือไม่จับเวลาถ้านิ้วล็อกต้องใช้อะไรไข
ไม่ต้องอะค่ะ
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปหาหมอ
ถูกต้องขึ้นไปหนึ่งแล้ว เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยผัดขี้เมารู้จักใช่ไหมครับต้องใส่เหล้าไหม
ไม่ต้องค่ะ
ขึ้นไปสองแล้วเอาละเอาละนิ่ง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 สติดีๆยางพารากับยาพาราอะไรมีเมล็ด
ยางพารา
ถูกต้องนะครับ สามแล้วครับ สามแล้วนะครับ เอาให้ได้สามให้ได้นะครับ
ตอบถูกในข้อที่คุณโจอี้บอยตอบผิดแบบนี้ก็มีลุ้นแล้วล่ะครับแล้วคุณซานิจะทำคะแนนได้เกิน6ข้อหรือไม่ช่วง
ผัดขี้เมารู้จักใช่ไหมครับต้องใส่เหล้าไหม
ไม่ต้องค่ะ
ขึ้นไปสองแล้วเอาละเอาละนิ่ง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 สติดีๆยางพารากับยาพาราอะไรมีเมล็ด
ยางพารา
ถูกต้องนะครับ เอาแล้วครับ สามแล้วนะครับ เอาให้ได้สามให้ได้นะครับยางพารากับยาพาราอะไรมีแบบเม็ด
ยาพารา
ถูกต้องนะครับสี่แล้วนะครับโอ้ย อาจจะเป็นชนะกลับมาเลยนะไล่มาเป็น1-2ก็ได้ครับหรืออาจจะแจ็คพอตแตกเลยก็ได้นะครับเอ้ายางพารากับยาพาราอะไรไม่มีแบบน้ำ
ไม่มีทั้งคู่ป่ะคะ
ผิดทั้งคู่ โอ้ต้องมาไต่ใหม่เลยโอ้ตะกี้มันได้มาอีกนิดเดียวเลยแต่มาไต่ใหม่มันต้องไต่ไปถึง7เลยนะฮะเอาไปต่อไปต่อสำนวนหวานเป็นลมขมเป็นอะไร
โอ้โห เอาแบบกวนประสาทหรือไม่กวนนะคะ
อะไรของเขาอ่ะ
เอาไปก่อน
สำนวนหวานเป็นลมขมเป็นยา
ตอบว่าเป็น
เป็นยา
ถูกต้อง
เสียเวลาทำไม
เสียเวลาทำไมก็สำนวนมันก็เป็นอย่างนี้สำนวนก็ไม่เป็นอย่างอื่น แล้วถ้าหวานเป็นลมต้องทำยังไง
ปฐมพยาบาลสิคะ
ถูกต้อง พูดถึงหวานเลยถูกไหมเพราะนั้นต้องฟังประโยคดีๆภาษาไทยเราเป็นภาษาสวยเพราะนั้นต้องฟังดีๆไปต่อจังหวัดที่77ของไทยคือจังหวัดอะไร
อำนาจเจริญ
โอ้โห โอ้เขาตอบถูกเขาตอบถูกไม่รู้เจตนาหรือไม่เจตนาบึงกาฬ
I don't know you know
โอ้ ไปใหม่เลยนะแล้วบึงกาฬแยกออกมาจากจังหวัดอะไร โอ้ ตอบไปก่อน
เอาไปก่อน
ไม่มีอะค่ะไม่ได้แยก
ไม่แยกมาเลยมันอยู่ของเขาเองเลยเป็นจังหวัดขึ้นมา หนองคายต้องแยกมาก่อนนะ
ผ่านเลยค่ะไปเลย
ถ้าเราเดินทอดน่องแสดงว่าเรากำลังทอดน่องอะไร
ไม่ได้ทอดน่องอะไรค่ะ
ถูกต้อง เอาละไปต่อ แล้วถ้าเรานั่งทอดน่องแสดงว่าเรากำลังทอดน่องอะไร
ก็ไม่ได้ทอดอะไรอยู่
แล้วนั่งทอดน่องคืออะไรอ่ะ มันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้วคนน่องอะไรก็ว่าไปน่องเป็ดน่องไก่อะไรใช่ไหม ก็ช็อตไปหมดแล้วนะครับแล้วก็จบเรียบร้อยเลยนะครับแชมป์มา โอ้โห พูดจริงเลยอ่ะก็ตะกี้ขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นอ่ะว่าผมเก่งมากพูดจริงอ่ะ ไม่พูดได้เลยอ่ะใช่ไหม
ทีนี้แน่นครับแน่นมาก
แล้วตอนนี้ก็บอกแน่นจริงใช่จริงๆด้วย อย่าให้แน่นเฉพาะครั้งนี้นะ เดี๋ยวเจอใครก็ให้แน่นต่อๆไปนะเอาให้ได้นะอ้าวแชมป์มา เรายอมนะอันนี้ยอมด้วยใจเขาจริงๆเลยไปเก็บสายฟ้า เหมือนเขาอะครั้งแรกเขาก็เก็บได้เลยเก็บให้ได้นะสายฟ้า
คนละคันคนละคันเลยป่ะครับ คันเดียวไปแบ่งกันสาม
คันเดียวสามคนแล้วก็เล่นต่อไปได้อีก แล้วได้อีกก็อีกคันหนึ่งก็ได้
เอาให้คนละ
เอาสามคันถ้าแต่คุณได้มากกว่าสามคันคุณก็แบ่งคนอื่น
ถ้าได้10 คันเปิดเต็นท์
แล้วถ้าได้100 คันเปิดเป็นอู่เลยถ้าเป็นพันคันเปิดเป็นบริษัท พอเอาคันแรกก็ได้ ไปลุ้นกันนะครับปริศนาฟ้าแลบ
กระชากเข็มขัดแชมป์มาครองได้ในที่สุดครับแล้วแชมป์ใหม่ของเราจะคว้าสายฟ้าแรกไปได้หรือไม่ไปลุ้นกันเลยครับ
ไม่น่าเชื่อ และตรงข้างหน้าผมตรงนี้ก็คือแช นะไม่ภูมิใจก็ต้องภูมิใจแหละ
ครับผม
นะเหมือนพูดไม่จริงก็พูดจริงก็ด้วยอีกแล้วก็ได้ด้วยนะณเวลานี้
ครับ
เป็นแชมป์แรกกำลังจะเก็บสายฟ้ามีเวลา1 นาทีเอาคำตอบที่ถูก20คำตอบ
ครับผม
เก็บ3สายฟ้ากลายร่างเป็นซ้ายมือนี่ Toyota Corolla Altis S Sport 899,000 รับไปเลยเมื่อกี้บอกเอา1,000เลยใช่ไหม100 คัน1,000 คันก็เอาไปเก็บไปเรื่อยๆเพราะแชมป์สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตตลอดชาติ
เอาอันแรกให้รอดไปก่อนดีกว่าครับ
เอาแรกไปก่อน อ่ะถามอะไรดีเอาในประเทศไทยพอ มันอยู่ในประเทศไทยเอาชื่อเขามาให้ได้20ชื่อเป็นชื่อแม่น้ำในประเทศไทยเราอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นเดี๋ยวผมจะดึงเวลาให้ใครก่อนใครหลังว่าไปเลยนะพร้อม1 นาทีเริ่มมา
ปิง
ได้
วัง
คนละหลายอันก็ได้นะ
ยม
ตอบไปเลย4แล้ว
เจ้าพระยา
4แล้ว5 แล้ว
สารวิน
ได้แล้ว6
ป่าสัก
7 ได้8แล้ว
ตาปี ปาย เมย
10แล้วของได้11
แม่น้ำสาย
12แล้วแล้วเลยอีก8อีก8ขึ้นมา
แม่กลอง
อ้าว13แล้ว แล้วขึ้นทาง30วิ เริ่มหยุดเริ่มหยุด
ปี
ไปแล้ว
ขณะนี้ที่เห็นนี่เป็นก้อนหินแล้วนะฮะสตาร์ทตัวเองอยู่แล้ว เริ่มมีแล้ว
แม่น้ำมูล
14 14ได้ไหม
ชี
ชี้10 วิ เร็ว10 วิอีก4
แม่กลองไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีก4อัมพวาน้ำมันโขง เร็ว เร็วหมดเวลา โอ้โหมันมาติดขัดอยู่ตรงท้ายอีกนะ มีอะไรเอาพูดได้แล้ว
บางปะกง
แม่น้ำบางปะกง
บางปะกง
บางปะกงท่าจีน
โอ้โห
แม่น้ำอะไรอีกอะเอาแม่น้ำกก
กกศพเมย
กกศพเลยเอาโอ้เพียบเลย
กกศพเมย
มากันใหญ่แม่น้ำนครชัยศรี
แม่ควายใหญ่ควายน้อยโอ้โห
ควายใหญ่ควายน้อยเต็มไปหมดเลยชักแม่น้ำไม่ครบ20ขึ้นมาข้างบน
โอ้โห
แล้วบอกได้เลยไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากแต่มันมีจุดที่หากันอยู่
เคยได้ยินมาหมดแล้ว
แล้วมันก็วนเวียนอยู่ แล้วมันก็หายไปในความคิดของเรา
ไม่เป็นไรเราเป็นแชมป์อีกหลาย
ถูกต้อง
ไม่ทำอะไรคือนั่งอยู่ทางบ้านเวลาดูทีวีนี่ตอบง่ายพลิ้วไม่รู้